สวัสดียามเช้านะคะ <coughs> สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ค่ะ 15 นาทีนะคะ กับเรื่องราวดีๆในการทำวิจัย ครูหลินจะมาพูดถึงการค้นหางานวิจัยกันค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เวลาเราค้นหางานวิจัยนะคะ เราสามารถที่จะค้นหางานวิจัยนะคะ ได้หลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาก Google Scholar นะคะ จาก AI เองนะคะ หรือว่าจากฐานข้อมูล Rapid Research นะคะ วันนี้ค่ะ จะพาทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับ AI อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Semantic Scholar นะคะ ตัว AI ตัวนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยได้มีโอกาสใช้งานนะคะ เนื่องจากว่าได้เคยสอนการใช้งานมาแล้ว แต่ตอนนี้ค่ะ AI ตัวนี้เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่แพ้ AI ตัวอื่นเลย เราจะเข้าใช้งาน AI ตัวนี้เนี่ยได้ยังไงนะคะ โดยการที่เรานะคะเข้าไปที่ Google นะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ เดี๋ยวผมขอย่อนิดนึง นะคะ เข้ามาที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Semantic Scholar ค่ะ นะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ พอเราเข้ามาที่ Semantic Scholar นะคะ จะเห็นว่า จะมีโลโก้นะคะ แบบเหมือนกับเปิดหนังสือนะ แล้วก็เขียนว่า Semantic Scholar นะคะ เราเข้าไปที่ AI ตัวนี้เลยค่ะ พอเราเข้าไปนะคะ AI ตัวนี้เนี่ยใช้ฟรีเนาะ หลังๆเนี่ยคุณหญิงก็จะสอน AI ในการใช้ฟรีเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาหน้าจอแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะทางแฟนเพจทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วนะคะ หรือว่าพิมพ์คำว่าแฟนเพจนะคะ writer2research นะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูหน้าจอทาง Facebook ได้ พอเข้ามาที่ Semantic Scholar แล้วนะคะ เราจะเห็นช่องว่างๆเนาะ ช่องว่างๆนะคะ ช่องว่างๆคือตรงนี้อะค่ะนะคะ เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลงานวิจัยนะคะ สมมุติว่าเราต้องการค้นหาข้อมูลด้าน well-being แล้วกันนะคะ ภาวะสุขภาพดีนะคะ well นะคะ สุขภาพที่ดีนะ well-being อันนี้ดีกว่า health ดีกว่านะ จะได้แบบเข้าใจตรงกัน health นะคะ สมมุติว่าเราต้องการค้นหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิก search ได้เนาะ ทีเนี้ยพอเข้ามานะคะ สุขภาพเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการค้นหาเพิ่มนะคะ exercise นะ การออกกำลังกายแล้วกันเนาะ คือเราใช้ keyword ในการค้นหานะคะ นะคะ เราต้องการค้นหาคำว่า exercise แล้วกันนะ เอาใหม่ exercise พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย นะเราต้องการแบบค้นหาเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะ แล้วยังไงต่อคะครูหลินนะคะให้ทุกท่านสังเกตนะคะว่ามันจะขึ้นนะคะว่าการค้นหาเรื่องราวกับการออกกำลังกายเนี่ยนะคะมี 1,980 result นะคะหรือว่า 1,980 เรื่องนะคะ ทีนี้เราก็ต้องลงมาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ Field of study Field of study นะคะให้เราคลิกลงมาเนาะ นะคะว่าเอ๊ะการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องการเรียนรู้นะคะในงานวิจัยสายไหนนะคะเช่นเราต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการออกกำลังกายของนักกฎหมายเนาะเราก็คลิก law อย่างเงี้ยนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาด้านการออกกำลังกายนะคะ engineering นะคะ environment นะคะ computer science psychology economics นะคะ history ประวัติศาสตร์นะคะสมมุติว่าเราต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะทางด้านการแพทย์เนาะมันมีผลยังไงเราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะพอเราคลิกไปนะคะงานวิจัยเนี่ยมันก็จะขึ้นนะคะว่าเอ๊ะงานวิจัยเกี่ยวกับการออกกำลังกายทางด้านการแพทย์เนี่ยก็มีอยู่ 934 result นะคะจากหน้าจอที่เห็น ทีนี้พอเราเข้าไปดูนะคะ เราอยากจะได้งานวิจัยใหม่ๆอะเราไม่อยากได้งานวิจัยเก่าๆเนี่ยทำยังไงนะคะเราเข้าไปที่ date นะคะมันก็สามารถที่จะให้เราเนี่ยกำหนดช่วงนะคะสมมุติว่าเราต้องการค้นหางานวิจัยไม่เกิน10ปีนะเราก็สามารถที่จะลากมาอย่างเงี้ยนะคะ ทันไหมนะคะถ้าไม่เกิน5ปีเราก็แบบย่อมานิดหนึ่ง นะคะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมันก็จะค้นหานะคะงานวิจัยให้เราตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนง่ายไหมง่ายมากเลย10ปีแล้วกันนะคะ10ปีคุณลากมานะ ลากมา นะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะ10ปีมันก็จะเหลือ 356 result นะคะที่เป็นงานวิจัยทางด้านการแพทย์แล้วก็ไม่เกิน10ปีแล้วทีนี้เนี่ยเราต้องการไฟล์ PDF ด้วยนะคะเวลาเราค้นหาเนี่ยเราอยากจะดาวน์โหลดไฟล์ PDF เนี่ยไปให้อาจารย์ดูหน่อยว่าเราเนี่ยเอางานวิจัยมาจากไหนเราก็คลิก has PDF นะคะมันก็จะขึ้นให้นะคะจะเห็นว่ามีโลโก้เนี่ยให้มีการดาวน์โหลดไฟล์ PDF ขึ้นมาเห็นไหมคะ นะคะอันนี้ผู้เขียนเนาะผู้เขียนเราก็อาจจะไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้นะใครเขียนงานก็ได้นะคะแล้วก็ Journal and Conference เนี่ยก็ไม่เป็นไรเราเอาทุก Journal แล้วก็ Conference นะคะจะเห็นว่าจะมีการแสดงผลนะคะแบบเนี้ยนะคะถ้าเราดูนะคะแบบ อะไรนะ ขยายใหญ่หน่อยนะคะ หรือว่าแบบแคบแต่รายละเอียดมากขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะให้มันแสดงผลได้ ทีนี้เรามาดูในตัวของ paper กันนิดหนึ่งนะคะ จะเห็นว่า paper เนี่ยนะคะ มีการนำเสนอนะคะ ก็คือเป็นไฟล์ PDF นะ ไฟล์ PDF เช่นงานวิจัยเรื่องนี้อะค่ะ เขาต้องการศึกษาผลของการออกกำลังกายแบบยืดเหยียดนะ ต่อระดับความดันในผู้ป่วยนะคะ เราอยากได้ไฟล์ PDF นี้มากเลยอะนะคะ เราก็สามารถที่จะ คลิกดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์ PDF ได้นะ แค่คลิกเดียวเท่านั้นเองอะค่ะ มันก็จะขึ้นให้เรานะคะว่าไฟล์ PDF หน้าตาหน้าจอเป็นยังไง เราก็สามารถที่จะให้ AI นะคะเข้าเรียนรู้นะคะ เพื่อนำไปใช้ในการเขียนงานได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็มาจากฐานไหนนะคะ Publisher นะคะ ถ้าเรากด save เราก็กด save ไว้ตรงเนี้ยนะคะ มันก็จะขึ้น Bookmark อะเนาะ แล้วก็ Citation นะ มาจากไหน เราสามารถ Citation ก็คืออ้างอิงนั่นเองนะคะ เราต้องการอ้างอิงตัวเนี้ย เราก็ทำการ Copy ไว้นะคะ Copy ไว้ หรือเราต้องการที่จะ Export นะคะ ไปยัง Library นะ เราก็สามารถที่จะ Go to Library ได้นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นหน้าตาที่มันอยู่ใน อยู่อะไรนะคะ ในเหมือนกับ Library ของเราอะค่ะ เราก็ต้องทำการ login นะคะ login ให้เรียบร้อยเนาะ คืออันเนี้ยถ้า Sign out คุณก็แค่ Sign in ด้วยบัญชีของ Gmail เท่านั้นเองค่ะ เรากลับมาหน้านี้หน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการค้นหางานวิจัยจาก Semantic Scholar ซึ่งง่ายนะ ง่ายนะคะ ดูดีด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูนิดหนึ่ง พอเราเลื่อนมาข้างล่างนะคะ เราจะเห็นว่า เราเนี่ยต้องการให้มัน alert เนาะ หัวข้องานวิจัยเรื่องเนี้ยเข้ามาที่อีเมลของเราเนี่ยนะคะ ทุกๆวันเวลามีงานใหม่เข้ามา เราก็แค่ใส่อีเมลของเราเข้าไปเนาะ คุณหญิงเคยใส่อีเมลแล้วมันก็ alert มาเป็นระยะๆนะคะ ก็ไม่ขออนุญาตใส่นะ <chuckles> นะคะ ใส่อีเมลเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยนะคะ จากฐานข้อมูล Semantic Scholar ทีนี้ลองเข้าไปดูเนื้อในกันสักหน่อยนะ เข้าไปดูเนื้อในกันสักหน่อย พอเรากดเข้าไปนะที่งานวิจัยเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นให้เราเนาะ เราสามารถที่จะดูที่แบบ journal โดยตรงได้ เราคลิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ นะ มันก็จะขึ้นให้นะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ PDF ได้ ดาวน์โหลดไฟล์ PDF ได้จาก journal โดยตรงนะคะ ตรงนี้ค่ะ หรือเราอาจจะเข้ามาดูซินะคะว่า เอ๊ะ เกี่ยวกับ paper ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเรื่องนี้อะ เราต้องการค้นหาเนี่ย พฤติกรรมการยืดเหยียดเนี่ยนะคะ การออกกำลังกายแบบการยืดเหยียดเนี่ยมีผลต่อ ความดันโลหิตสูงยังไงนะคะ เราก็มาดูซิ เอ๊ะ มีคนทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไหม เห็นไหม มันจะเป็นแบบโยงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็มีคนทำเนาะ โอ้ เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเขาทำเรื่องนี้นะคะ เช่น การหายใจนะคะ ในการออกกำลังกายของผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นความดันโลหิตสูงเป็นยังไง เราอยากรู้งานวิจัยเรื่องนี้เนาะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะนะคะ มันก็จะขึ้นตารางการแสดงผลให้นะคะ ว่า เอ๊ะ มาดูซินะคะ หน้าตาของงานวิจัยเนี้ยเป็นยังไงนะ เราก็สามารถที่จะดูเบื้องต้นได้นะคะ ดูเบื้องต้นได้ว่า เอ๊ะ ผลลัพธ์นะ หรือ result เนี่ยของงานวิจัยนี้เป็นยังไง เห็นไหมคะ เออ นะ ดีดีอะ ดีดีนะคะ คุณหลินว่านะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแสดงผลได้ เราก็สามารถที่จะนำงานวิจัยเหล่านี้ค่ะ มาประยุกต์ในการเขียนงานวิจัยของเราได้นะคะ งานวิจัยเรื่องนี้เขาบอกว่าอยู่ในฐาน PubMed นะคะ PubMed ทำไมคุณหลินถึงบอกว่า เอ๊ะ อยู่ในฐานไหน เพราะว่าเวลาเราทำ systematic review นะคะ เวลาเราค้นหางานวิจัยเนี่ย เราก็ต้องทำการดูเหมือนกัน เอ๊ะ มาจากฐานไหน ฐานไหนนะคะ มีนักศึกษาท่านหนึ่งนะคะ เขาก็ทำการวิเคราะห์แบบ systematic review แล้วก็ต้องการรู้ว่า เอ๊ะ งานวิจัยแต่ละงานเนี่ยมาจากฐานไหน เราก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะคะ มาจาก PubMed เนาะนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เบาๆนะ แต่ว่า โอ้โฮ ทรงประสิทธิภาพมากเลยนะ ทำให้เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลงานวิจัยได้อย่างรวดเร็วเนาะ แล้วก็มีคุณภาพนะคะ ก็เข้าไปที่ Semantic เนี่ยแหละค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์ Semantic Scholar นะคะ เป็น AI ที่ช่วยในการค้นหาข้อมูล แล้วก็พิมพ์คำค้นหาเข้าไปได้เลยนะ นะคะ เช้าๆวันนี้นะคะ 15 นาทีเนาะ มีคำถามเข้ามาไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณครูนัทนะคะ คุณอั๋นนะคะ คุณโดม คุณสายสุนีนะคะ คุณพี คุณสุมิตานะคะ คุณหยางนะคะ แล้วก็ทางหน้า Facebook นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้ 13 แชร์แล้วอะ สวัสดีนะคะ คุณมงกุฎวิสุทธิ์ศรีสุขนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ มีคำถามเข้ามาไหมคะในเช้าวันนี้เนาะ เราก็จะมาเจอกันนะคะ เห็นไหมคะ จะมาเจอกันนะ 15 นาทีเนาะ ทุกๆเช้านะคะ จะได้ไม่รบกวนเวลาทุกท่าน แล้วก็ทุกท่านเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็สาระดีๆในยามเช้านี้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้คนอื่นได้รู้กันนะคะ แล้วก็ใครกดแชร์ก็ขอให้อะไรนะ ทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วเนาะนะคะ ขอชื่อค้นอีกครั้งค่ะ อาจารย์คุณนัตตี้บอกนะคะ ก็คือเราเข้าไปที่นี้ค่ะ เดี๋ยวหลินจะลงในทาง TikTok ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Semantic Scholar ค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Semantic Scholar นะคะ ตรงนี้ค่ะ Semantic Scholar นะคะ ครูหลินชอบเนาะ ชอบมากกว่า Google Scholar อีกนะคะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่มันแบบ โอ้ นะคะ Semantic S E M A N T I C Scholar นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเนาะ สามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้ทางหน้า Facebook ทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ ค่อยมาเจอกันใหม่ในเช้าๆ สัก 15 นาทีทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะคุณโมนานะคะ ค่ะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ อืม